สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บริการขับขี่ปลอดภัย by ดี แอล ที สำหรับท่านผู้โดยสารที่โดยสารโดยรถบัส กรุณาให้ความสนใจและปฏิบัติตามคำแนะนำ เครื่องหมาย และสัญลักษณ์ ดังต่อไปนี้ครับ ไม่วางสัมภาระ กีดขวางทางเดิน ทางออก และประตูฉุกเฉินครับ เมื่อนั่งประจำที่ โปรดรัดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทาง ในกรณีฉุกเฉินให้มองหาทางออกที่อยู่ใกล้ตัว โดยรถบัสคันนี้มีทางออกทางด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง และด้านบน ในการเปิดประตูด้านหน้า ให้สังเกตสลักที่อยู่ใกล้ประตู เปิดฝาครอบหมุนวาล์ว หมุนวาล์วไปตามลูกศร รอให้ประตูไล่ลมออกจนหมด จากนั้นผลักประตูออกจากรถครับ ให้ผู้โดยสารมองหาประตูทางออกฉุกเฉิน ซึ่งจะอยู่ไปทางท้ายหรือด้านท้ายรถ โดยจะมีสัญลักษณ์ข้อความประตูทางออกฉุกเฉิน หรือ exit ให้สังเกตสลักที่อยู่ติดกับประตู หมุนฝาครอบวาล์วไปตามลูกศร จากนั้นผลักประตูออกครับ ทางออกฉุกเฉินจะมีข้างละหนึ่งบาน และมีข้อความทางออกฉุกเฉิน เป็นตัวอักษรสีแดง และมีสัญลักษณ์ทุบกระจกติดไว้ ให้ผู้โดยสารใช้ค้อนทุบกระจกที่ติดอยู่กับเสาใกล้ทางออกฉุกเฉิน โดยทุบไปที่ขอบกระจกให้เป็นรูอย่างน้อย แปด จุด จากนั้นใช้ของแข็งที่มีน้ำหนักกระแทกไปที่กระจกเพื่อให้กระจกหลุดออก ในรถบัสบางคัน มีประตูทางออกฉุกเฉินอยู่บริเวณหลังคา ในกรณีรถพลิกคว่ำตะแคง ท่านสามารถใช้ประตูทางออกฉุกเฉินในบริเวณนี้เพื่อออกจากรถได้ โดยการหมุนสลักที่อยู่บริเวณประตูและใช้มือผลักออกเพื่อออกจากตัวรถครับ ในกรณีเกิดเพลิงไหม้ ให้ท่านผู้โดยสารมองหาถังดับเพลิงที่จะอยู่บริเวณด้านหน้าและด้านหลังรถ ดึงสลักที่คันบีบออก จากนั้นฉีดไปที่ฐานกองเพลิง เพื่อชะลอการลุกไหม้และรีบออกจากตัวรถให้เร็วที่สุดครับ หากเกิดเหตุฉุกเฉิน ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านตั้งสติ หลีกเลี่ยงการแย่งทางออก เพราะจะทำให้เกิดการบาดเจ็บเพิ่มขึ้น ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยครับ ขอบคุณครับ